สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆ กดแช่ๆกดนานๆ กดยันๆกดเยอะๆนะคะดิฉันอยากให้คุณไปฟังชายชราหน้าเงินพูดถึงบอสนาทีนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าต่อไปถ้าอยากให้ใครสำนึกบุญคุณเยอะๆ แล้วก็ อย่าเลี้ยงข้าวแดงแกงร้อนค่ะ หมูหันค่ะ เอาหมูหันฟาดหัวมันไป
เราพูดถึงนาทีนี่คำว่าบอสบอสเนี่ยพูดไปพูดมาดูแกจะเสียหายนะจากคำพูดของนายคนนี้แหละนะ จะอธิบายให้ฟัง ผมไป <coughs> ยื่นอะไรนะยื่น หนังสือร้องเรียนทนายท่านหนึ่งนะก็ไปนอนที่บ้านนี้ ซึ่ง เห็นนาทีเขาบอกว่าลุงก็เคยมานอนที่บ้านนี้ ก็เลยไปเห็นรูป พระท่านหนึ่งนะ <laughs> อยู่ก็เลยท้วงนะเอ้า คุ้นๆเขาก็บอกว่าเนี่ยพระท่านนี้แหละนะ ท่านที่เดียวนี้ก็ไม่ค่อยอยู่ใกล้กันดูแลกันแล้วนะเพราะว่า ศิษย์ก็จะไปแล้ว <laughs> แล้วก็ดูเหมือนนาทีก็จะย้ายไปอยู่ที่สกลนคร เป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าคุณยูก็ไปอยู่ที่นั่นแล้ว เห็นว่าขาย บ้านที่นิคมคำสร้อยไปด้วยนะเพราะความจริงนาทีมีบ้านหลายหลังมาก ก็เลยขายตัวนี้ไปไม่มีคนอยู่ก็ต้องขายนะครับ <laughs> หลายหลังนี่ก็คือแกไปนอนที่นู่นที่นี่บ่อยนะซื้อไว้เผื่อกลับไม่ทันอะไรทำนองนี้ ก็เหลือไปเห็น บนบ้าน เห็นรูปแล้วก็เห็นชื่อบริษัท หนึ่งก็เลยถามว่าเอ้า บริษัทใคร เขาก็บอกว่าบริษัทผมนี่แหละ ผมทำบริษัท อยู่ในเดียวนี้ก็ทำไม่ใช่แต่ก่อนเพราะฉะนั้น บริษัทนี่ <laughs> ดูมันก็จะ ไม่สะดวกที่ให้ใครเอ่ยถึงนะ <laughs> ก็ไม่เอ่ยดีกว่านะ เขา วัตถุประสงค์ของบริษัทเท่าที่ผมดูนะวันนั้นก็ไป แก้สำนวนอะไรกันเยอะแยะพิมพ์ที่นั่นแหละ พิมพ์ที่ห้องทำงาน เขานั่นแหละเนาะ บริษัทเท่าที่คุยกันนี่ก็คือเขาเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตสินค้านะสินค้าพวกน้ำหอมสบู่พวกอะไรนี่แหละพูดง่ายๆของ PT Skin เนี่ยก็ผลิตที่นั่น หมดก็คือคุณนาทีรับผิดชอบในการออกรูปแบบออกแบรนด์ออกอะไรเนี่ย แล้วไปผลิตมาแล้วก็ส่งให้ ซึ่ง PT Skin เป็นแค่หนึ่งในนั้นนะครับ เพราะว่าคุณนาทีเนี่ยรับผลิตแบบนี้เนี่ยทั่วประเทศนี่หลายบริษัทมาก ทั้งมีทั้งภาคใต้ส่วนมากจะอยู่อีสานวันนั้นที่บอกว่ามาหาผมเนี่ยไม่ใช่ <laughs> เขาไปหาจอนนี่นะคือเอาสินค้าไปส่งจอนนี่จอนนี่ก็มีสินค้าของเขาแต่ไม่รู้หรอกว่าแบรนด์อะไร ก็เหมือนกับช่วงที่ผมทำหมามุยนะผมก็จะผลิตหมามุยแบรนด์ต่างๆให้น้องๆเข้าไปขายก็จะมีอยู่ทั่วประเทศนะครับก็จะมีอยู่ทั่วประเทศ คำว่าแบรนด์ต่างๆแค่ชื่อนะส่วนตัวสินค้าก็คือหมามุ้ยบริสุทธิ์ในช่วงนั้นนะ ก็โอเค ทำทีนี้ที่อธิบายมาก็จะอธิบายคำว่าบอสหลายคนเนี่ย ไปฟังนายคนหนึ่งก็เหมือนกับว่านาทีมาอวดอ้างว่าตัวเองเป็นบอสของบริษัท PT Skin อันนี้เข้าใจผิดนะบอสนี่เขาเป็นบอสของบริษัทใหญ่นะซึ่งขายสินค้าให้ PT Skin หรือรับ ผลิตสินค้าให้ PT Skin ส่วนบอสของ PT Skin ก็คือชัยพลและป้าแตน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นำมาพูดแบบนี้ว่าเหมือนกับแย่งกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วป้าพยายามแสดงตัวว่าเป็นบอสแล้วนะ อะไรแล้วนะคือไม่ฟังหรือฟังรู้เรื่องแต่มาพูดเขาเรียกว่าแปลงสารให้คนฟังแล้วเหมือนกับนาทีนี่ไปยุ่งยากกับบริษัทนาทีนี่ การทำงานของเขาก็จะมีการส่งเสริมการขายให้ เขาเรียกว่าลูกค้าของเขาคือบริษัท PT Skin เป็นหนึ่งในลูกค้า หรือ ตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นยังไง PT Skin อาจจะขายดีที่สุดในกลุ่มนี้ก็ได้ส่วนไปถึง เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรผมว่าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ที่อุบลนะ ดาบอะไรนะก็ไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้วเห็นไหมหัวไม่ดีนะหัวไม่ดี เหมือนก็ว่าแหละผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ค่ะเห็นไหมคะ นายนทีใจบุญเดือดร้อนกับคำว่าบอสกับการที่อีเถิกเนี่ยออกมาพูด แบบอ้อมๆว่า บอสของ TP Skin ก็คือฉันกับผัวฉันเท่านั้นคนอื่นไม่ใช่ แอดมินทุกคนเป็นขี้ข้าเป็นลูกน้องฉันไม่ได้เป็นลูกน้องของบอส นั้นๆนู้นๆนี้ๆ บอสมีแค่ บอสสมพร บอสชัยพลเท่านั้น ขอให้ไอ้พวกที่เป็นแอดมินไอ้พวกที่เป็นขี้ข้าของฉันเป็นลูกน้องฉันพึงสังวรเอาไว้ว่ากูสองคนกับผัวกูเท่านั้นที่เป็นบอสของมึง ไม่ใช่บอสนาทีไม่ใช่บอสอียู อีเถิกออกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บ สุเทพรับมุกปั๊บสับต่อ นาทีออกมาเต้นออกมาพยายามจะอธิบายว่าที่เขาเรียกผมว่าบอสเพราะผมมีบริษัทผมทำนู่นผมทำนี่ผมเป็นประธานบริษัทของผม ก็ยังแก้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะคนก็เห็นว่าถ้ามึงมีบริษัทอะไรของมึงจริงๆมึงมานั่งเป็นขี้ข้า TP Skin ทำไมมึงมานั่งดูหลังบ้านให้ TP Skin ทำไมบริษัทมึงมีสองคนผัวเมียมึงไม่ดูบริษัทมึงเลยเหรอ บริษัทมึงมึงให้คนอื่นบริหารตัวมึงมานั่งบริหารบริษัทให้คนอื่นมันใช่ไหม มันใช่ไหม มันแปลกๆอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อตัวเองออกมาพูดแล้ว ก็ยังไม่เป็นที่น่าเชื่อถืออย่างว่าแหละค่ะมิจฉาชีพโกงแชร์ทองยังปลอมได้คำพูดพวกนี้จะปลอมไม่ได้เชียวหรือจริงไหมคะ ก็ต้องให้คนที่ดูว่ามีมาตรน่าเชื่อถือหน่อยนึงแม้จะน่าเงินไปนิดนึงแม้ว่าคนหลายคนจะเล็งเห็นแล้วว่าไอ้แก่นี่ตะกะส้นตีนมากก็ยังต้องให้ไอ้แก่นี่ออกมาพูดให้อุทัยปาทองสำนึกในบุญคุณหมูหันแดกของเขาเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องออกมาแก้ตัวให้เขา ว่าบอสเขาอย่างนู้นบอสเขาอย่างนี้บอสเขามีการบริหารการค้าดีบ้างบอสที่เขาทำทุกอย่างนั่นโน่นนี่รวยมีบ้านหลายหลัง อุทัยคงไม่เคยรู้ปูมหลังไอ้นาทีมาก่อน ว่ามันล้มละลายจากการโกงแชร์ หนีหนี้มาบวชอยู่อุทัยบอกว่าไปเจอรูปพระท่านหนึ่งพระรูปหนึ่งค่ะไม่ใช่ท่านหนึ่ง พระรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์พลที่บ้านนาทีบ้านนาทีหลังนั้นคนไปเจิมคนไปอะไรยังไงให้ขึ้นบ้านใหม่ให้ก็มีฤาษีคัมภีร์กับพระอาจารย์พลไปทำให้นะคะแล้วตอนนี้ดูมันสิ ดูมันสิมันได้ปิดบ้านหลังนั้นจากการที่โกงแชร์มือหนึ่ง2 ล้านกว่าแล้วก็เอาเงินไปปิดบ้านหลังนั้น ไม่งั้นบ้านหลังนั้นก็ยังอยู่ในระยะผ่อนอยู่นะคะ นายอุทัยเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไปเห็นบ้านไปเห็นว่าเขามีบริษัทที่ทำงานเขาบริษัทเขาทำนู่นทำนี่แล้วก็ได้เห็นพระรูปนี้ อุทัยคงไม่รู้ว่าเมื่อเกิดคดีโกงแชร์ นาทีกับเมียนาทีนางยูเนี่ยนะคะนางเหล่าเกี้ยเนี่ย พากันเอาลูกไปฝากแม่ไอคนที่ชักตายคาคลิปลุงนั่นแหละค่ะให้แม่เลี้ยงเอาไว้สองคนผัวเมียไปบวชขาว ที่วัดดานพระอินทร์ก่อน จากนั้นก็เริ่มจับธุรกิจเพราะว่าพวกแม่ขาวแม่ชีพวกนั้นรวยๆกันทั้งนั้นค่ะ เริ่มเอาแชร์คราวันไปขายให้เขาเริ่มเอาทองไปหลอกค้ำประกันเงินกู้เพราะมีอยู่คนหนึ่งที่ถูกหวย30 ล้านนั่นแหละค่ะคนนั้นโดนหลอกรับทองไปหวังว่าจะอยู่ไปอยู่มาเงินต้นก็ไม่จ่ายดอกก็ไม่จ่ายก็เลยจะเอาทองไปจำนำปรากฏว่าพอไปถึงได้รู้ว่ามันเป็นทองปลอมก็มีการทวงกันไปทวงกันมาทวงกันไปทวงกันมา จนในที่สุดพระอาจารย์ต้องเอาเงินให้แม่ขาวคนนั้นไป แล้วก็เรียกให้นาทีเอาเงินให้พระอาจารย์คืนให้พระอาจารย์ ก็ยังไม่ได้คืนไม่ได้อะไรให้ตอนหลังก็มีการตกลงอะไรกันคืนเงินอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็มีการ สั่งห้ามลบคลิปลบนู่นลบนี่นะคะห้ามไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ในขณะที่คดีโกงแชร์ก็มีการติดต่อตำรวจที่เป็นญาติญาติของนางเหล่าเกี้ยให้พยายามเจรจาต้าอวยให้พยายามบีบให้เจ้าหนี้เนี่ยเจ้าทุกข์เนี่ย ยอมไกล่เกลี่ยยอมรับเงินในที่สุดก็ ทางเจ้าทุกข์คือตามมาตั้งแต่ปี62นะคะ เพิ่งจะมาได้เงินปี65 เห็นว่ามันนานและตัวเขาเองก็ไม่สบายด้วยก็เลยยอมรับเงินไปก็จบคดีไปตรงนั้นแต่คดีแชร์มันมีจริงๆค่ะดิฉันมีหลักฐานครบทุกอย่างเวลาพูดถึงเรื่องคดีแชร์ธรรมศาลาไอ้ขาหมูถึงหุบปากเงียบกริบ เพราะหนึ่งในคนที่มันโกงไปหนึ่งในเจ้าทุกข์นั้นเป็นน้องสาว ไม่รู้ว่าต่างแม่หรือต่างพ่อกับนางเหล่าเกี้ยนั่นน้องมันแท้ๆนะคะมันยังโกงและที่มันต้องหนีออกจากหมู่บ้านนั้นไปเพราะว่าคนที่เล่นแชร์กับมันก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะอยู่ไม่ได้ต้องหนี แต่ไปจับด้ามทำครีมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ได้โดย เริ่มจากมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของวัดเนี้ยเป็นคนที่รับทำครีมครบวงจรคือคนไหนคนรวยอยากมีสินค้าเป็นแบรนด์ของตัวเองก็ให้มาติดต่อเขาจะจัดการให้หมดนะคะพาไปจดทุนทะเบียนการค้าพาจัดตั้งบริษัท นั่นโน่นนี่ขออย.ให้หาโรงงานที่ผลิตครีมผลิตสินค้าส่งให้และเจ้าของก็แค่เอาไปบริหารขายเท่านั้นเองเขาจัดการให้หมดผู้หญิงคนนี้ได้ร่วมตั้งบริษัทนาคารา ขายครีมนาคาราแบนอะไรนี่แหละค่ะเป็นบริษัท นาคารา Health and Skin นะคะ ตอนแรกก็แค่ขายครีมของตัวเองตอนหลังก็มีการรับจัดตั้งตั้งแต่มารับทำ TP Skin เนี่ยก็มีการรับ ทำบริษัทให้คนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองครบวงจรแบบเดียวกับที่ทำกับ TP Skin แต่อุทัยเนี่ยถูกหลอกค่ะควายมากเลย บอกว่า ไอ้นาทีกับอีเหล่าเกี้ยเป็นคนผลิตสินค้าสินค้าผลิตที่หนองปลาไหลที่ชลบุรีค่ะเป็นโรงงานของ อ้วนรีเทิร์นเป็นโรงงานของหมอยง ดาราฟาร์มาซูติกอะไรสักอย่างหนึ่งชื่ออันนี้นะคะกับเพิ่มอนันต์แฟคทอรี่ของผลิตที่นั่น นายนาทีได้ไป จดทำสัญญากับโรงงานอันนี้ว่าจะหาลูกค้ามาให้เวลาเขาหาลูกค้าอยากได้ครีมอยากได้กาแฟอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปติดต่อที่โรงงานนี้ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนไปสั่งเองทั้งหมดนะคะ ไอ้พวกบริษัทพวกนี้ไม่ได้มาติดต่อโรงงานเองทั้งๆที่จริงๆควรจะติดต่อโรงงานสั่งสินค้าเองได้ไม่จำเป็นต้องไปผ่านที่ไอ้ขาหมูค่ะให้มันได้หัวคิวไอ้ขาหมูนี่ได้หัวคิวจากทางโรงงานด้วยเพราะถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นเซลแมนของโรงงาน หาที่ขาย ระบายสินค้าให้แล้วก็มาได้ส่วนหัวคิว จากไอ้ลูกค้าของเขาที่อยากได้แบรนด์ได้ทั้งสองทาง จริงๆถ้าเขามีบริษัทที่ทำอย่างเขาควรจะบริหารบริษัทของตัวเองจริงไหมคะ แต่ ไปบริหาร TP Skin แล้วทิ้งงานทางนี้ไว้ทำไม เพราะว่าตัวเองถ้าอยู่กับไอ้พวย ทำ YouTube ได้ด้วยเดือนหนึ่งได้ไม่ต่ำกว่า 500,000 และก็ยังหาลูกค้าได้ เลย จากบอสของนาคราแบรนด์เนี่ยนะคะบริษัทนาคราครีมของเขาเนี่ย ก็มาเป็นขี้ข้าให้ TP Skin ในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็น TP Skin เนี่ยไม่สามารถสั่งสินค้าเองได้ เป็นเจ้าของบริษัทที่สั่งสินค้าเองไม่ได้ต้องมาสั่งผ่านไอ้ขาหมูนั่นคืออยู่ใต้อุ้งตีนของไอ้ขาหมูกับอีเหล่าเกี้ย คุณคิดว่าการทำการค้าแบบนี้มันปกติเหรอ บริษัทเป็นของคุณคุณเป็นคนลงทุนทำไมคุณไปติดต่อสินค้ามาเข้าบริษัทเองไม่ได้คุณไปเซ็นสัญญาทาสอะไรไว้กับเขา ทำให้สินค้าแต่ละอย่าง ต้องให้ไอ้ขาหมูสั่งให้เท่านั้น ทำไมไปสั่งเองไม่ได้ขายสินค้ามาได้เข้า2 ปีแล้วติดต่อกับเจ้าของโรงงานเองไม่ได้เหรอ ต้องให้ขาหมูกินหัวคิวตลอด และอุทัยเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าไอ้ขาหมูเนี่ยมีบ้านหลายหลัง บ้านที่นิคมคำสร้อยเป็นบ้านเช่าค่ะไม่ใช่บ้านมัน ถ้ามันบอกว่าเป็นบ้านมันแล้วมันขายไปแล้วเนี่ยมันโกหกค่ะ หัดรู้เท่าทันคนซะบ้างนี่แหละค่ะ ใครจะกินหมูหันต้องระวังนะคะหมูหันถ้าซื้อกินเองถึงจะฉลาดค่ะแต่ถ้าหมูหันคนอื่นซื้อให้แดก โง่เป็นควายอย่างไอ้แก่นี่แหละค่ะ เขาพูดอะไรมาเชื่อหมด ออกมาแก้แทนให้หมดเพราะติดหนี้บุญคุณหมูหันเขาแดกเงินเขาเข้าไปเยอะใช่ไหมล่ะ ถึงพูดอะไรไม่ได้เขาพูดอะไรมาคุณเชื่อหมด คุณเคยไปเห็นบ้านมัน ที่กรุงเทพ คุณเคยเห็นเฟซมันไหมว่าเราถ้ามันซื้อบ้านจริงๆมันจะต้องอวดเอาโฉนดเอาอะไรทุกอย่างเอาไอ้นู้นอย่างนี้วันเซ็นสัญญาส่งมอบบ้านมันอวดหมดค่ะบ้านหลังนั้นที่กรุงเทพแต่บ้านที่นิคมคำสร้อยอวดไหมไม่อวดบ้านที่สกลนครหลังนี้อวดไหมไม่อวดตอนที่มันไปดูจะซื้อบ้าน บอกว่าจะเป็นบ้านเอาไว้ให้ไอ้พวย รับรองทนายเนี่ย พากันอวดพากันไปทำคอนเทนต์กี่รอบแล้วได้ซื้อไหมคะ คุณติดตามช่วงนี้หรือเปล่าคุณไม่รู้หรือว่ามันทำคอนเทนต์หลอกมาตั้งเท่าไหร่ มาอวยอยู่แต่ว่าวิเนี่ยเป็นคนเก่งนะรู้จักทำคอนเทนต์ในการขายของมาแต่งหน้าแต่งตาทำเป็นตัวตอแหลตัวตลกคุณคิดว่าการโฆษณาสินค้าขายแบบนี้ มันเป็นการขายที่ เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีเหรอคะครีมราคาขนาดนี้นะคะราคาแพงกว่าครีมเคาน์เตอร์ ในห้างแต่มาขายเหมือนกับขายตามงานวัดเหมือนขายยาตามงานวัดเนี่ย คุณว่า มันเป็นการ โฆษณาที่ดีที่ถูกต้องกับสินค้าเหรอ แปลว่า คุณลูกค้าคุณเป็นพวกที่ชอบอะไรที่ตลกโปกฮาตลกหน้าม่านตลกหกฉากตลกคาเฟ่ตลกกระจอกกระจอกแต่งหน้าเป็นผู้หญิงทำเป็นยักษ์ขมูขี คุณมาชื่นชมว่าเขามี แนวทางการ ขายดีมากอย่างงู้นอย่างนี้เป็นคนฉลาดปราดเปรื่องดิฉันว่าไม่ใช่ค่ะ ตอนที่เขาทำตอนแรกๆเนี่ยทำให้เป็นผู้ดีพากันไป ใส่ชุด แต่งงานทำเป็นคือจะยกระดับขึ้นมาแต่ตอนนี้โฆษณาขายของเหมือนขายยาตามงานวัด ปิดวิกหนังกลางแปลงแล้วก็โฆษณาขายของเนี่ยมันไม่ใช่นะ แต่ยังว่าแดกหมูหันเข้าไปแล้ว ก็ต้องทดแทนบุญคุณเขา นี่แหละค่ะมันทำให้เห็นว่าอุทัยเนี่ยไม่เคยขนาดชื่อจอนมือปราบจอนนี่ตอนท้ายๆพูดไปเองยังจำไม่ได้เลย พูดไปเองยังจำไม่ได้เลย ไอ้ขาหมู มันหาส่งครีมให้คนดังๆที่ใฝ่ฝันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองแต่ไปดูสิไปถามพระอาจารย์พลสิคะว่า แม่ขาว ที่ทำแบรนด์กับไอ้ขาหมูเนี่ยเจ๊งไปกี่ราย ขายไม่ได้ ของเอามาสต็อกไว้ขายไม่ได้ แล้วมันปกติเหรอคะที่ว่าเราเป็นเจ้าของบริษัท แต่เราไม่สามารถติดต่อโรงงานที่ส่งของให้เราได้ต้องไปผ่านผัวเมียคู่นี้ คุณไปถูกหลอกให้เซ็นสัญญาทาสอะไรไว้ ว่าไม่มีสิทธิ์ไปสั่งสินค้าเองต้องฉันเป็นคนสั่งให้เธอเท่านั้น ไปเซ็นอะไรไว้เหรอ ทำไมไม่ติดต่อซื้อสินค้าสต็อกสินค้าเอง คุยโดยตรงกับทางโรงงาน แต่ทำไม่ได้ นั่นก็คือโรงงาน TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับสินค้า TP Skin อยู่ในใต้อุ้งตีนของไอ้ขาหมูกับอีเหล่าเกี้ยเมียมันค่ะ จำเลยสองผัวเมียที่สลัดไอ้ขาหมูไม่ได้แม้จะรู้ว่ามันเป็นคนอย่างไรก็เพราะแบบนี้ เพราะธุรกิจอยู่ในกำมือของสองคนผัวเมียนี้ อันนี้คือสิ่งดิฉันคิดว่าอุทัยน่าจะพอรู้แต่ว่า หน้าเงินไง ได้เงินไง ได้กินหมูหันฟรีไง ติดหนี้บุญคุณเขาแล้วคงน่าจะเคยรับเงินจากเขาถึงต้องหุบปากต้องทำตามในสิ่งที่เขาขอให้ทำให้พูดให้ช่วย สักวันหนึ่ง อุทัยจะเสียใจ ที่ทำตัวตกต่ำน่ารังเกียจขนาดนี้อุทัยจะเสียใจที่เอาศักดิ์ศรีของความเป็นทนายมาแลกกับหมูหัน